สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องทองเบิ้มกวางเพาะนะครับ วันนี้ขายกวางวันที่ 4 ตุลานะครับ 2568 นะครับ สำหรับท่านที่ซื้อกวางนะครับ มีก้าขนส่ง 60 นะครับ เอากี่ตัวก็ 60 บาทนะครับ แม่พันธุ์นะครับ ตัว 220 นะครับ แม่พันธุ์สายเซี่ยวเจาะเกาะ สายเจาะเกาะ สายตาขาวเจาะเกาะนะครับ บ่มีเก็บเงินปลายทางนะครับ แล้วก็เจือกนะครับ เส้น 20 บาท แม่พันธุ์ อัน 200 กับอัน 300 นะครับเนาะ ท่านที่ซื้อกวางนะครับ ยอดเกิน 500 บาทนะครับ ของปีนี้นะครับ ปีหน้าผมจะแจกกวางฟรีตั๋วนะครับ ส่งให้ฟรีนะครับ บ่มีค่าใช้จ่ายนะครับ มาหื้อเป็นการเสียเวลานะครับ มาดูกวางกัน ตัวนี้นะครับ ตาขาวนะครับ ตัวที่ 64 นะครับ ขนาด 27.4 66.5 นะครับ ตัวนี้ 220 นะครับ ตาขาวนะครับ ติดเซี่ยวนะครับ ตัวนี้นะ ขาวติดเซี่ยวหนึ่ง เลี้ยวนะครับ โอ้ นี่นะ โอ้โห ครับ เปรียวนะครับ เปรียว ตัวที่ 65 นะครับ ขนาด 26.6 64.7 นะครับ ตัวนี้ก็ 220 นะครับ ตัวนี้บ่ตื่นนะครับ เอาละ เอาละครับ เลี้ยวนะครับ เลี้ยวบ่ตื่นก่อนนะ อ่ะ ครับ อันนี้ ตื่นละ
ได้ ใส่เสร็จก่อนค่อยออกไป ใส่เสร็จก่อนค่อยออกไป ออกไป เดี๋ยวจะคนอยู่นานเนี่ย
ตัวที่ 66 นะครับ ขนาด 2663 นะครับ ตัวนี้เป็นตาขาวนะครับ ตัวนี้ 220 นะครับ ขึ้นงอนนี้นะครับ ตาขาว โอ้ เลี้ยวนะครับ น่าจะเป็นตาขาวเซี่ยวนะครับ ตัวนี้ครับ โอ้ เลี้ยวนะครับ อ๋อ เลี้ยวเนอร์ ดูแล่นนะครับ นะครับ ตัวที่ 67 นะครับ ขนาด 25.563 นะครับ ตัวนี้ 220 นะครับ ตัวนี้ยาวต่อ 26 นะครับ 25.5 ครับ แต่ยาว 26 นะครับ 25.563 นี่นะครับ ของตัวนี้นะครับ มาแล้วครับ บางงอนนะครับ ตัวที่ 68 นะครับ 26 63.6 ตัวนี้ยาวนะครับเนี่ย ตัวนี้ 220 นะครับ นะครับ มีมาเป๋นเตื้อเป๋นเตื้อนะครับ ดูนะครับ นะครับ ครับ แล่น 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 แล่นนะครับ นะครับ ถามก็เอามาหื้อนะครับ ถามก็เอามาหื้อ ถามก็เอามาหื้อนะครับ ตัวที่ 69 นะครับ ขนาด 25.662 นะครับ ตัวนี้ 220 นะครับ ตัวนี้งามนะครับ วงงามนะครับ นี่นะครับ ข้างหลัง ให้ดูนะครับ โอ้ เร็วนะครับ โอ้ เร็วนะครับ เร็ว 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 ปื้นครับ ปื้นคมดีนะครับ แก้มดีนะครับ ตัวที่ 70 นะครับ ขนาด 2662 นะครับ ตัวนี้ 220 นะครับ หัวยกปื้นดีนะครับ ปื้นเลื่อยและงอดีนะครับ แก้มดีนะครับ หมุนดูครับ เดี๋ยวนะครับ คล่องตัวดี ปุ๊บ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 เลยนะครับ นะครับ ตัวที่ 71 นะครับ 25.364 นะครับ ตัวนี้ 250 ครับ ยาว 25 นะครับ อ้อมตัว 25 แต่ยาว 64 ครับ ยาวเหลือกว่า 63 กันครับ ยาวนะครับ ให้หมุนให้ดูนะครับ หมุนดูแข้งขาครับ พลิกก่อนครับ โอ้ โอ้ ตัวนี้ง่อนดีตัวนี้นะครับ โอ้ ตัวที่ 72 นะครับ ตาขาวนะครับ ขนาด 25.7 62.2 นะครับ ตัวนี้ 250 นะครับ บางคม ตาขาวนะครับ ขาวเสี้ยวนะครับ ปุ๊บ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  เร็วนะครับ เร็วแรงนะครับ เร็วแรงเหนียว ตาขาวกำลังมานะครับ อ้าว ตัวที่73นะครับ ขนาด 26.264 นะครับ ตัวนี้250ครับ ตัวนี้ยาวหนึ่ง ยาวปื้นดีหัวยกดีนะครับ โอ้ แก้มดีนะครับ แก้มดีซอยหน้าดีนะครับ หมุนให้ดูนะครับ หมุนดูลงมาขานะครับ นะครับ แก้ได้นะครับตัวนี้ งงๆดีนะครับ ตัวที่74นะครับขนาด 25.763 นะครับ ตัวนี้250นะ โอ้ตัวนี้ปืนดีนะครับ ปืนพิเศษนะ ปืนครับ ปืนแตงนะครับ ปืนพิเศษปืนแตงนะครับ มาพออะไรนี้นี่เห็นปะ ข้างหลังนะครับ ยาวครับตัวนี้ยาว ยาวจัดลาดนะครับ หมุนให้ดู เร็วนะครับพี่เซียวตัวครับ โอ้ตัวนี้เร็วนะครับ จนกวาง ข้ามหลุมได้สบายครับ ตัวที่75นะครับขนาด 25.262.5 นะครับตัวนี้250นะครับปีกว้าง25ตีพิเศษนะครับ พิเศษเรื่องโครงสร้างนะครับดูครับ โอ้นะครับ เกินกว้างนะครับตัวนี้ ขึ้นใหม่นะครับมันขึ้นใหม่สเต็ปอินโดนะครับ นี่นะครับสเต็ปอินโดนะครับเร็วนะครับ เงานะครับ เงา เงานะครับ ตัวที่76นะครับขนาด 25.562 นะครับตัวนี้250นะครับตัวนี้ก็งามนะครับ งามดูครับ งอนดีนะครับ งอนดีนะครับ บางคมนะครับดูครับ บางคมงอนนะครับ ดูงอนครับ งอนขี้หมาก็จะมีแล้วครับตัวนี้ ดู อ๋อ ครับ นะครับ บางคม บางคมนะครับ โอ้งามเลยนะครับตัวนี้งามแต่เลยนะครับ โอ้เป็นกวางชนแปลงนะครับ พืชคมนะครับ ตัวที่77นะครับ 25.562.3 นะครับตัวนี้250นะครับ นี่พื้นป๊อกกระดอกพิเศษนะครับ ข้างหลังนะครับ แก้มดีนะครับ แก้มดีนะงอนดีครับหัวยกดีนะครับโค้งดีนะครับ ปืนเลื่อยแล้วก็ งอขึ้นนะครับปืนเลื่อยนี่สอดดีครับปืนเนี่ยสอดดีนะครับดูนะครับ เนี่ยสเต็ปขาอี้นะครับเร็วๆนี่ครับสอดก่อนนะครับไม่หนีบก่อน เวลามันหนีบทางข้างเนี่ยเข้ามาปุ๊บเนี่ยมันจะเข้าตรงนี้เลยนะครับเข้าปุ๊บ จะสอดข้างนี้สอดนี้ปุ๊บเรามาหนีบเลยนะครับเนี่ยสอดข้างนี้ปุ๊บสอดข้างนี้หนีบเลยนะครับ ลองเล่นดูครับกวางทรงนี่นะครับพิเศษนะครับหนีบก่อน ตัวที่78นะครับขนาด2663.3นะครับนี่250ครับ ยาวกว่าเกณฑ์มันจุด ปลายหน่อยนะครับ คมนะครับ หมุนให้ดูนะครับ สเต็ปขาดีนะครับแข้งขาดีนะครับ ปุ๊บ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 เลยนะครับ งอนไงนะครับงอนนี่งอนครับงอนงอนงอน งอนดีครับ ตัวที่79นะครับขนาด2664นะครับตัวนี้300นะครับ เงานะครับเงาเกินพิกัดนะครับ นะครับ แก้มดีเนอร์นะครับแก้มดีครับวงหน้าดีนะครับดูครับ แก้มดีงอนดีลำตัวดีวงดีนะครับ ดีนะครับ ดอกนะครับโอ้โหตรงนี้นี่เจ็บเจ็บว่ะ โอ้ อ๋อนะครับ ตอนนี้ถ้ามีคนเอากับมีคนเอาครับมีคนเอาผมเป็นปอพัน เบอร์80นะครับขนาด2663.5อันนี้ก็ยาวเกินพิกัดนะครับตัวนี้300นะครับ โอ้นะครับ ตัวนี้ออกเป็นหน้าซองเลยเนอะแต่ยาวนะครับ ดูสเต็ปขานะครับ ขาออกเสี้ยวนะครับมันจะเลี้ยวนะครับ นี่ครับกวางมาเปลี่ยนให้หนีบก่อนนะครับ ปืนงามนะครับ โอ้โหครับกวางหน้าซองนะครับข้างนะครับ กวางไหล่ข้างโอ้โหนะครับ โอ้โหสเต็ปขาดีครับ โอ้
โอนเนี่ยโอน
นี่ตัวที่82นะครับขนาด2662.7นะครับตอนนี้300นะครับเกือบ63แล้ว ปืนเลื่อยนะครับ ปืนเลื่อยงอนนะครับ นะครับ นะครับหมุนให้ดูนะครับ โอ้สเต็ปขาดีนะครับ ที่เซียว โอ้ยปลายดีขนาดครับ โอ้ปลายดีครับปลายดีขนาดเลยแตะได้เลย นะครับแตะเป็นงัดเลยนะครับแตะเป็นงัดเลย นอกนะครับ ปืนงามนะครับ ตัวที่83นะครับ 25.8 64.1นะครับ ตัวนี้300นะครับ ตัวนี้ยาวนะครับยาวเกินพิกัดนะครับเนี่ย ยาวเกินพิกัดนะครับ ลูกโก้งนี้นะครับเอาหมุนให้ดูนะครับ เซี่ยวนะครับติดเซี่ยวนะครับเนาะเลี้ยวนะครับ เลี้ยวเนอร์เลี้ยวเนอร์ โอ้โหนะครับยาวตัวนี้ยาวจัดหลัดครับ เป็นกวางยาวนะครับ พื้นดีนะครับ ตัว84นะครับขนาด 26.5 64.5นะครับตัวนี้300นะครับตัวนี้ก็ เหมาะนะครับ งามจนนะครับ โอ้โหแก้มเต็มนะครับ งอนยกนี้ครับเนื้อหมุนให้ดูครับ โอ้โห เหมาะครับ นะครับ โอ้โห น่ายักขนาดครับตอนนี้ แก้มงอนเต็มขนาดครับ พื้นดีขนาดครับ ตัวที่85นะครับขนาด2765ตรงหลุมเป๊ะนะครับตัวนี้300นะครับ ดูนะครับ ตรงนี้บนดีนะครับ ตรงหลัง แก้มดีนะครับ งอนนี้อันนี้หมุนให้ดู ครับดูอะไรขามันแข็งขาดีนะครับ มาที่คัดนะครับ โอ้ ตัวใหญ่นะครับ กองใหญ่เนอะนี่กองใหญ่นะครับเนอะ กองใหญ่เดี๋ยวมันเต็มนะครับ ตัวที่86นะครับ ขนาด 26.5 65.2ครับตัวนี้300นะครับเงานะครับ เงาเกินพิกัดไปนะครับ ต่อนะครับ ตัวแบงเกิงนะครับ ปืนยกนี้นะครับ คมนะครับ ปืนยกหัวยกนะครับ นะครับ ต่อนะครับวงนี้ ตัวที่87นะครับขนาด 25.3 63.4นะครับตัวนี้300นี่เงานะครับ เงากว้าง626กันนะครับเนาะ เนาะหัวยกปืนงอนนะครับ มีหมุนให้ดูครับ ลูกหมากดีนะครับไม่ติดขัดนะครับ โอ้นะครับเหมาะครับตัวนี้งามจนขนาดเลย งอนดีครับ ตัว88นะครับขนาด2765ตรงหลุดนะครับตัวนี้300นะครับ เป็นกว้างตัวใหญ่นะครับ ตัวยาวนะครับง่อนดีนะครับ วงหน้าเปิดนะครับกว้างนะครับ ดูตั้งหลังครับนี่ตั้งหลังนะครับ อันนี้หมุนให้ดูเนอะ ปึ๊บ โอ้ นะครับแหลมนี้ครับ มีเจ็บเนอะเนี่ยนะ มีเป็นนอกเนอะ อ้าว หนาใหญ่ๆ ตัวที่89นะครับขนาด2664นะครับตัวนี้ยาวเกินพิกัดเนอะตัวนี้320นะครับ นะครับดูวงเขานะครับ คนที่ชอบวงเขาวงครับปื้นคมๆนะครับ แก้มดีเห็นต่างหากนะครับ นะครับหมุนให้ดูนะครับ โอ้สเต็ปขาดีด้วยนะครับ โอ้ตัวนี้ครบเครื่องเลยนะครับเอาไปเลยเนอะเอาไปเลยตัวนี้เอาไปเลยนะครับ ดอก โอ้เหมาะครับตัวนี้ ตัวที่91นะครับขนาด 27.2 6.3 ตัวนี้350นะครับมาดูแก้มตัวนี้ครับ โอ้ต้องดูแก้มครับ แก้มกับตัวที่ต่อเลยนะครับ ตัวนี้น่าจะเป็นคนที่แก้มใหญ่ที่สุดละ ดูครับดูแก้มครับดูแก้มครับ แก้มกับตัวครับต่อกันเลยนะ ทรงหน้าดีหัวยกนะครับปื้นดีนะครับปื้นเจ็บเป็นต่างหากนะครับ นี่หมุนให้ดูนะครับ โอ้เร็วตัวนี้ครับติดเสี้ยวตัวนี้โอ้ตัวนี้นะครับตัวนี้จนได้สบายเลยครับ โอ้ตัวนี้น่าจนนะครับตัวนี้น่าเอาไปจนเนอะตัวนี้นะ ครับแก้มแก้มครับ ความแก้มใหญ่ไม่ค่อยมีนะครับแก้มเนาะแก้มครับ ปาดมาติดแน่นอนครับตัวนี้ ปาดมันมาติดแน่นอนครับ ตัวที่92นะครับขนาด 26.7 65.4 ครับตัวนี้350เนอะ350เนอะดูครับปืน ดีนะครับ ดูหลังครับทรงตัวดีนะครับหน้าเปิดปื้นคมดีนะครับ ปื้นงอดีนะครับดูครับปื้นงอครับหน้าเปิดนะครับ ตรงปิดลงแน่นะครับ มาตรฐานกวางจนนะครับ นี่ฮะโอ้เลี้ยวเซียวอินโดเหมือนกันครับอ๋อเลี้ยวเหมือนกันนะครับ โอ้ครับโอ้ครับดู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 ง่ายใส่ง่ายใส่ครับปลายเดียวครับ เนาะแตะไปนี่นะครับ นะครับตัวนี้ตัวที่93นะครับ2867ตัวนี้350นะครับ นะครับหัวยกปื้นงอนนะครับแก้มใหญ่นะครับดูครับ แก้มใหญ่งอนดีหมุนให้ดูนะครับ โอ้โหเว้ยขนาดครับเนาะนะครับ โอ้ครับเว้ยครับ จนได้หมดครับนี่ครับ เพราะหน้ามันเปิดนะครับ สาเหตุที่มันเปิดเนี่ยมันสามารถจนได้กุศลนะครับ อ๋อ หมดแล้วครับเอาถูกใจหน่อยกันที่ต่อกันเข้ามานะครับเนอะ